รายงานผลบั้งไฟ ณ โนนนกเขา วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เริ่มกันด้วย อิสระสาธุ 340 วินาที แสนสิริ 230 วินาที สมบัติทัวร์ 350 วินาที ชัยเจริญ 335 วินาที เพชรน้ำงาม 220 วินาที ส.ใกล้รุ่ง 180 วินาที กุ้งเจริญทรัพย์ 305 วินาที นายกเอ สั่งลุย แตก เทพโจโฉ 250 วินาที ฮอนกฮูกตาโต 355 วินาที พิราบขาว 388 วินาที ณัฐพงษ์ฟาร์ม 315 วินาที ส.แสนแก้ว 310 วินาที สามเทพ 295 วินาที ห้า ส. 300 วินาที ทำลุ้น 340 วินาที อ่างศิลา 385 วินาที เสี่ยกายบวกนครโพนขวาว 390 วินาที พงษ์เจริญ 270 วินาที น้องกัปตัน 410 วินาที ฟิวเจริญ 325 วินาที จ.เจริญสุข 330 วินาที ส. ราชวงศ์ 365 วินาที แอดเทวดา 300 วินาที ต้าพันเปอร์เซ็นต์ 437 วินาที โกวิทเบิกฟ้า 410 วินาที ก้องคาสโนวา 335 วินาที เสือเฒ่า 424 วินาที ปัญจรัตน์ 88 350 วินาที เทพสมพร 398 วินาที สีธาตุบวกเจริญค้าข้าว 260 วินาที ภูมิรินทร์ 410 วินาที บั้งไฟล้าน อ.เฉลิมพล 210 วินาที